สวัสดีครับ เจอคนที่ใช่ขอมั่นไว้ก่อน และค่อยไปจดทะเบียนสมรสกันในวันข้างหน้า แต่ต่อมากลายเป็นคนที่ไม่ใช่ และไม่ประสงค์ที่จะจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ผลทางกฎหมายเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการมั่นก่อนนะครับ การมั่นจะมีบุคคลอยู่สองฝ่าย คือผู้มั่นกับผู้รับมั่นนะครับ โดยกฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียมในปัจจุบันการมั่นเนี่ยนะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นบุคคลต่างเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้นะครับ และก็จะมีทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องสองสิ่ง สิ่งหนึ่งเรียกว่าของมั่น และอีกสิ่งหนึ่งเรียกว่าสินสอด ซึ่งของมั่นนั้นเป็นทรัพย์สินที่ผู้มั่นให้แก่ผู้รับมั่นเพื่อเป็นหลักฐานว่าจะจดทะเบียนสมรสกันต่อในอนาคตต่อหน้านายอำเภอสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอ ส่วนสินสอดเป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายผู้มั่นให้แก่บิดามารดา ผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณีเพื่อตอบแทนการที่ผู้รับมั่นยอมสมรสด้วย ซึ่งการมั่นมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายก็ต่อเมื่อผู้มั่นส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของมั่นให้แก่ผู้รับมั่นโดยกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีการให้สินสอดด้วยจึงจะสมบูรณ์ตามกฎหมาย และเมื่อมั่นกันแล้วของมั่นตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่ผู้รับมั่น การมั่นไม่ใช่เงื่อนไขของการสมรส แม้ไม่มีการมั่นก็สามารถสมรสได้ ซึ่งภายหลังที่การมั่นมีผลตามกฎหมายแล้ว หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดเปลี่ยนใจไม่ยอมไปจดทะเบียนสมรส หรือไปจดทะเบียนสมรสกับบุคคลอื่น ฝ่ายนั้นจะถือว่าเป็นผู้ผิดสัญญามั่น ในทางกฎหมาย ฝ่ายที่ไม่ได้ผิดสัญญามั่น จะไปร้องขอศาลให้บังคับให้ผู้ผิดสัญญามั่นจดทะเบียนสมรสกับตนไม่ได้ และถ้ามีข้อตกลงกันไว้ว่าจะให้เบี้ยปรับในเมื่อผิดสัญญามั่น ข้อตกลงนั้นมีผลเป็นโมฆะ ในการผิดสัญญามั่นดังกล่าวนั้น ถ้าก่อให้เกิดความเสียหายแก่ฝ่ายที่ไม่ได้ผิดสัญญามั่น ฝ่ายที่ไม่ได้ผิดสัญญามั่นดังกล่าวมีสิทธิ์ร้องขอต่อศาลเรียกให้ฝ่ายที่ผิดสัญญามั่นชดใช้ค่าทดแทนได้ และถ้าฝ่ายที่ผิดสัญญามั่นเป็นผู้รับมั่น ฝ่ายผู้รับมั่นนั้นต้องส่งคืนของมั่นและสินสอดให้แก่ผู้มั่นด้วย ทั้งนี้หากคู่มั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายก่อนสมรส อีกฝ่ายหนึ่งจะเรียกร้องค่าทดแทนไม่ได้ ส่วนของมั่นและสินสอดนั้น ฝ่ายผู้รับมั่นก็ไม่ต้องส่งคืนของมั่นและสินสอดให้แก่ฝ่ายผู้มั่นแต่อย่างใด หากท่านมีปัญหาหรือข้อสงสัยทางกฎหมาย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านของท่าน หรือโทรศัพท์สายด่วนหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด สวัสดีครับ